สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พ่อคาพาเลาะ ไม่ได้ออกข้างนอกพื้นที่หรอกครับเพราะว่าฝนตก สองมือสามมือมานี่บ่ายสองบ่ายสามฝนลิ่นครับลิ่น ตกก็พอสมควรอยู่กับน้ำของก็จ่อยแกะอยู่แต่ว่าออกพื้นที่หาขอโชคขอลาภไม่ได้เลย วันนี้ก็เลยตัดสินใจมา บูชาดอกไม้สวดมนต์เย็นกับคองพระคองเจ้านะครับ เพื่อจะได้นอนหลับฝันดีมีโชคมีลาภ ตอนนอนตะแนไปอีกนะครับเนาะออกมานี่ คิดบ่พลาดไปทางนอกหรอกครับฝนตกหลายที่พ่อคาพาเลาะไปบูชาดอกไม้นี่แหละครับผมท่านผู้ชมเป็นแรงอกแรงใจเด้อเมื่อนี้ได้ดอกเข็มครับดอกเข็มอันสวยงามดอกเข็มขาวงามท่านผู้ชมครับใบออกก่อนนะครับอันนี้ใบออกเลย เอาใบออกครับเอาจานดอกไม้ลงมานํ นะครับเอาดอกไม้มา วันนี้ได้ดอกเข็ม ดอกเข็มขาวท่านผู้ชม บูชาดอกไม้นะครับเนาะสวดมนต์ภาวนาก็ออกข้างนอกไม่ได้นะครับฝนตก ในป่าในดงนี่มองสถานที่ผู้ตายอยู่ เจ้าพุ่มอยู่กับฝนตกไปใส่กับอะไรกับพี่น้องเอ้ยก็มาบูชาทำไมตัดสินใจมาบูชาดอกไม้ใส่ขวด เพื่อจะถ่ายคลิปลงไปท่านผู้ชมได้รับชมกันเนาะเพราะว่าขาดช่วงขาดจังหวะนะครับเนาะเมื่อใดวันนี้วันงามมีของข้าพระดอกกะสีข้าวไปขอชมพี่น้องครับ ครับผม ท่านผู้ชมวันนี้ภาพวัดไหว้พระรับพรนี่นะครับผมบูชาดอกไม้ที่หน้าของพระของเจ้านี่นะครับผม เอาไปไกลยังไงนะครับพอได้มีคลิปลงไปให้ท่านผู้ชมได้รับชมไม่ทิ้งช่วงทิ้ง จังหวะนะครับ เอาง่ายๆครับท่านผู้ชมเอ้ยเป็นแรงอกแรงใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่องที่พ่อค้าพาเราไปเรื่อยๆมือใดฟ้าขาวดาวเกตผมลงขาวห่วง แต่ที่พาไปคอยถูกขอลาแต่น้องนะครับขอไหว้พระสวดมนต์รับพรในหนานี่ซะ ครับเนาะเอาละที่พี่น้อง เตรียมกันเลยเด้อบัดนี้เด้อ เตรียมกันแล้วครับผม เด้อมันนี่บ่ได้ออกข้างนอกหรอกผู้ขาคุณศีลคุณธรรมของพระของเจ้าก็ได้คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์มื้อนี้บ่ได้ออกข้างนอกครับผมฝนลิ้นนะครับ 2-3 มื้อมานี่ บ่ายสองบ่ายสามมาตกคู่มือครับ ตกกับพาเปียกย้อนพนละครับผมน้ำของเจ้าไอ้แก่พนละ ช่วงนี้ป้าใหม่ป้าไหลก็มีหนึ่งแต่น้ำแต่น้อยเนาะครับสารปูสารยาก็ไปบ่ได้แล้วครับพี่น้อง น้ำหงฝนตกเอามื้อนี้ก็จะทำการ บูชาดอกไม้ คุณศีลคุณธรรมเสร็จแล้ว ก็ได้ใช้คลิปไปลงให้ท่านผู้ชม ได้รับชมพ่อบ่ขาดช่วงขาดตอนนะครับเนาะเมื่อใดฟ้าขาวดาวแก่ง แสงสว่างอันสดใสบรรยากาศดีไก่สีผ้าทีมงานออกไปขอโชคขอลาภข้างนอกนะครับวันนี้ก็ขอไหว้พระ ของพระของสงฆ์ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าระลึกถึงคุณพระธรรมเจ้าคำสอนระลึกถึงคุณพระสงฆ์ ผู้ดำรงพระวินัย เอาไว้เพื่อให้ญาติโยมได้อาศัย พึ่งพาบารมีนะครับผมเอา นะโมเลยประเทศนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิสวาคาโตภะคะวะโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสา มิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิพุทธคลวตาธัมมะคลวตา สังฆคลวตาขันดอกไม้ขันนี้ขอบูชาเทพเจ้าเราเทวดาขอบูชาพระวินทาคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสงฆ์เจ้าพระอรหันตเจ้าถึง500พระองค์ จงนิมนต์ลงมาหลักสมหลักษา ให้ลูกเต้าอยู่สมเย็นเย็นสู่ผู้สู่คนคนในบนโลกนี้ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญขอให้เพิ่นมีสุขมีลาภสู่ผู้สู่คนหมู่เพิ่นทำมาค้าขายก็ขอให้ขายละขายดีผู้เพิ่นไปรับจ้างรับใบขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงผู้ถือสุขถือลาภผู้เล่นโชคเล่นลาภก็ขอให้มีโชคมีลาภให้หมดหนี้หมดสิน ให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินไหลมาเทมาอย่าได้เขินขาดบ้าง คอยได้สมนึกสมปรารถนานึกทั้งไหลก็ได้กองฟ้านึกทั้งหน้าให้ได้กองกาลพึก นึกทั้งไหนปรารถนาทั้งไหนก็ขอให้ท่านผู้ชมและพ่อค้าพาเลาะ ได้มีแต่ความสุขความเจริญไปทางใต้ก็มีผู้ซอยเหลือเด้อปูเด้อไปทางเหนือก็มีผู้ซอยคำน้ำสู่น้ำอยู่อยู่สู่ยามกระดอกผู้ขา เมื่อนี้มีขันดอกไม้มาบูชา คุณศีลคุณธรรมเพราะว่าบ่ได้ออกไปทางนอกครับผม ฝนตกครับบ่ายสองบ่ายสามมาตกคู่มือสองสามมือวันนี้ก็บ่มีหมอง จืดครับมีแต่หมองเย็นจืดออกทางนอกบ่ได้ก็เลยถือโอกาส พาท่านผู้ชมมาบูชาดอกไม้ เพื่อได้ รับชม รับฟัง ในการบูชาดอกไม้ต่อไปเมื่อใด ฟ้าขาวดาวแก่งขาวบดบ่มีภัยอันตรายกับธรรมชาติก็เสียไปขอโชคขอลาภ ตามศาลปู่ศาลย่าศาลตาศาลทวดตามสถานที่ต่างๆนะครับเนาะเอา งวดว่างหันกับตอนนอแต่แน่อยู่พอสมควรนะครับโชคเข้าขางแน่อยู่หมวดทางโค้งโค้งสุดท้าย ก็ใครอยู่ครับผม แต่ว่า เบื่อหน่อยหอยหน่อยมันก็ธรรมดาแหละครับ มีหน่อยซื้อน้อย นะ ตอนนอนแต่แน่พ่อได้ซื้อข้าวต้มขนมกินนะเราผู้ขาเอาเมื่อไรมันคักงวดได้มันดีหาจับ ลอตเตอรี่ใบลอตเตอรี่มันใส่ถุงผ้าถุงเสียไว้ฮะเที่ยได้โชคก้อนใหญ่จาก รัฐบาลเพิ่นเนาะเนี่ยรางวัลที่หนึ่งเอ้ยหนาวคิงอ่ะพี่น้องเลย นั่นแหละคือว่าล่ะ เอา หาเที่ยได้สามโต เอาเนี่ยลอตเตอรี่เพิ่นหมุนสี่ครั้งพุ่นเด้อหน้าหลังพุ่นตัว อีปูอียาหมื้อนี้มีขันออกไม้มา ยามหลับยามนอนฝันรับฝันดีฝันเห็นโชคเห็นลาภเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรงการงานหน้าที่ไปทำมาหากินแนวใดก็ขอให้ท่านผู้ชม ประสบความสำเร็จถูกสิ่งถูกอย่างอย่าได้มีภัยอันตรายเกิดขึ้นสู่คน มันมีแต่ความโบกบานสำราญจิตคิดอะไรทำอะไรก็ขอให้เป็นความมุ่งมั่นปรารถนาสมหวังทุกประการ พุทธคารวตาธรรมคารวตาสังฆคารวตาเด้อนี่ขันดอกไม้บูชา คุณศีลคุณธรรมเอาอุดหนุนคำสู้ เด้อหนุนทรง ส่งเสริมเปรมปรีให้มีแต่ความสุขความเจริญ สาธุนอนหลับก็ฝันดี เด้อฝันให้มีโชคมีลาภจังไดเบิ่งแย่งกันครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้พ่อค้าพาออกทางนอกบ่ได้หรอกเด้อมื้อนี้ <coughs> สองสามมื้อมานี่ฝนตกครับผม บ่ายสองบ่ายสามมาตกเลย <coughs> จืดครับ ดินก็ได้ศาลพระพ่อพระภูมิ เพิ่นยังอยู่น้ำปลาเนาะครับเนาะศาลพระภูมิเพิ่นอยู่น้ำปลาน้ำเรา ศาลปู่ตาศาลหยังไปบ่ได้จืดทางเละเทะ ไปมาลำบากก็เลย พาท่านผู้ชมมาบูชาดอกไม้ทั่ว <laughs> เอากดไลค์กดแชร์กดติดตามไปนำเด้อครับเด้ออดสายยันกินข้าต่างขิงนะครับอดสายยันกินลิงต่างกระต่าย เบิ่งงี้พอข้าผู้ขี่ไรซ้ำพ่อเพิ่นผู้ดีสนอกเอวังก็มีด้วยประกันเลยชนิดครับผมสวัสดีครับ